โอเคก็กลับมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมกับเอ่อเกมซี่โครงหมูนะครับแล้วก็ เราอยู่ใน part ที่เอ่อห้าหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับ เรามาถึงที่นี่นะครับแล้วเกิดอะไร cutscene ใครวะ เขาใส่หน้ากาก เฮ้ยดูเหมือนว่าจะเป็นบอสหรือเปล่าโอ้โหมืออย่างใหญ่นี่โบกมือด้วยสวัสดี อ่า <laughs> มึงโบกกลับทำไมอ่ะ เฮีย อาจารย์ พ่อ พ่อมึงดิ โอ้กูมีปืนนะเฮ้ยมึงมีเหรอมีเหรอฮะมีเหรอฮะ ฮะยังไงฮะยังไงฮะเอาเลือดไอ้ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เดี๋ยวยิงไม่เข้าโอ้ย เจ็บนะโว้ย มันช้ามันช้า เฮ้ยเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ เป็นไร เป็นไรเป็นไร เป็นอะไร โอ้โหแล้วกูจะอะไรสู้กับมันเนี่ย ลูกกระสุนกูไม่มีนะผู้ชม กระสุนกูไม่มี <laughs> เย้ มาเลยฟันกูดิฟันอ้าวไม่โดนเนี่ยบอกให้ออกกำลังกายอ่ะจัดจัดเออโอ้ยแม่งเลยเล่นกับมันไม่ได้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันวิ่งเร็วมากเฮ้ยมันเหนื่อยเหรอ มัน อืมเสียบ เสียบมัน เสียบมันเสียบเสียบ ท่านผู้ชมผมไม่มีลูกกระสุนแล้ว บันไลเลยครับงานนี้ โอ้โอ้ยโอ้มันตีกูเข้าสิแม่งเอ้ย ไงดีวะ กระสุนไม่มี ไม่มีกระสุนอะ เฮ้ยมันหอบเหนื่อยเหรอมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันหอบอยู่ เอาทำอะไรมันได้เนี่ย มันไม่ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมผมไม่มีกระสุน บัดซบแล้ว กูจะอะไรสู้มันอะ อะไรวะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยเอาจริงดิกระสุนไม่มี ทำไงดีอะเอามันมันมัน มันโยยืด โอ้จิ้มหลังมันโอเคโอเคเออมันร้องแล้วมันร้องแล้ว นี่ยังไงยังไงอ่ะจัดจัดจัดอืมเอามึงเหนื่อยอ่ะเอามึงเหนื่อยอ่ะจังหวะนี้เอามึงเหนื่อยอ่ะ กูจะเอามึงเหนื่อยให้ได้กูจะบอกให้เอาดีวนอย่างนี้แหละอ่ะอ่ะวนไปอ้าวเฮ้ยงงป่ะจิ้มหลังมัน เออ รถอย่างเยอะเลยโดนกูสอยตูดเข้าไป อ๋อ อ๋อยังไงยังไงฮะแหมดูดิดูทรงผมกูซะก่อนใช่ป่ะมันดูเท่ใช่ไหมฮะวิ่งวิ่งวิ่งเอา จิ้มไม่ฟันไม่ฟันไม่ฟัน stun ไว้ stun ไว้เหนื่อยยังมึงเหนื่อยยังอ้าวมึงเหนื่อยแล้วทีนี้มึงเสร็จกู จิ้มแม่งเลย เอาไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยหนีอ้าวเจอใครแล้วนะ Surprise motherfucker เออโอ้โห แล้วที่ลูกซองกูล่ะยิงแม่งตั้งสองสี่สี่นัดยังมันยังไม่ตายเลย ตัวนี้เปิดไหมโอ้โหไม่เฮ้ยมีกระสุนให้ด้วยขอบคุณมากเลยพระเจ้าบริกุด นะครับจังหวะนี้อืมอืมอืมยิงนัดเอ้ย อืมฟันจิ้มนัดเดียว เราอยู่ในค่ายทหารเหรอ นะครับมีรถจิ๊บมาเอ้ยไม่ใช่รถ เอ่อเรียกว่ารถอะไร รถกองทัพนะครับของกองทัพนะครับกองกำลังป้องกันตัวเอง อะไรมึงเอ้ยมันโอ้เออ เฮ้ยช่ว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 ย ทับไหลทับไหลทับทับ เดี๋ยว กูไม่มี med kit นะไอ้สัตว์ <laughs> ปิวเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะลูกซอง ลองลองลูกซองอ่ะซอง โอ้เย่ลูกซอง อันนี้ก็แล้วกันนะอันน่ะใช้ปืนนี้แล้วกันเก็บไปเก็บไป โอเค โอเคมีใครไหมไม่มีนะไม่น่าจะมีหรอกครับ ไม่น่าจะมีหรอกเดี๋ยวดูดูดีลืบก่อนไปได้ไหม เอาไม่ได้นะครับ body block นะครับ ขึ้นบันไดน่าจะห้องนี้แหละโอเคโอ้โห โอ้โหหมดแม็กมึงไม่ตายซะด้วยเดี๋ยวกูตาย เออ โอ้ย โอ้โหกระสุนมึงเปลืองมากอ่ะกว่าพวกมึงจะตายกูหมดไปแล้ว กูเป็นลูกโม่ดีกว่าไหมเอาไหมเออ แม่งเลย เซ็งเลยว่ะ ลูกโม่ดีกว่า ไหนอ่ะ เก็บมาดิโอเค อย่างน้อยก็ ยิงแป๊บเดียวมันตายเนาะ เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชม ตรงนี้เปิดไม่ได้นะ med kit มีแล้วมีมาแล้ว med kit นะครับ เช็คก่อนเช็คก่อนตรงนี้มีหนึ่งตัวตรงนี้ไม่มี เออ แต่มันก็ยังให้เราใช้นี่หรอครับท่านผู้ชมปืนเนี้ย โอเคเอาเก็บได้แค่นิดเดียว shotgun เหรอ อ๋อ ปืนของลูกกระสุนของปืน shotgun นะครับ เอา shotgun shotgun ช็อตก็ช็อตวะ นี่ยิ่งช็อตอยู่ด้วย save เกมอุ๊ย อะไรหรอขำ กูเดินไปไหนเออกูเดินติดอะไรก่อน เปลี่ยนกระสุนแป๊บหนึ่ง มันจะเดินเร็วไปไหนวะเนี่ย อ๋อที่เลื่อนมันเลื่อน มันมีลูกเลื่อนด้วยเหรอโรงงานหรือเปล่าเนี่ยนี่อะไรอ่ะ กระสุนของอะไรอ่ะ โอ้ย เก็บมีระเบิดด้วยป่ะ เฮ้ย กูใช้กดระเบิดอะเบียอะไรแล้ว ใช้หมดเลยเหรอ อะไรมึงอะอะไรมึงเล่าอะไรมึงเล่า อะไรมึงเล่า อะไรมึง เออกว่าจะหมดสักทีคนแม่งเลยเกือบตายกู ใช้เลยแบนเนต มีไม้มาด้วยเหี้ยโดนทับกูไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๊ ลูกศูนย์ก็จะหมดแล้วนี่ ไป น่าจะทางนี้เลยเนาะ โอ้โหแม่งยังเยอะ ตายพอดี คืออะไรอ่ะ อ้าวเก็บเสียงงี้เสร็จกูสิเออดีดีดี อืม ถึงแม้จะดูโหดแค่ไหนก็ยังดูดีอยู่นะ มันยิงไปสามนัดผมเบื่อทุกทีเลยป่ะ โยงเยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหป้อมปืนไอสัตว์ป้อมปืนเดี๋ยวขอหิวเลือดก่อนอู้กูจะตาย โอเคไปไปกันต่อ ไปกันต่อนะไปกันต่อ มีใครอีกไหม อืม ระเบิด อืมใส่อะ ปืนอะไรอ่ะปืนกลใช่ไหมน่าจะกลเลยเนาะ เออกระสุนแค่นี้ ระเบิดหนึ่ง เอาปืนสั้นดีกว่าไหมเนี่ย อะไรอ่ะ อืม ได้เมดคิดมาก็ยังดี มันจะเหลืออีกกี่ตัวเนี่ย สวย ปืนอะไร โอเคปืนนี้สวยงามสวยงาม เอส เอ็ม จี ปาระเบิดมาเฉยเลย โอเคเราได้กระสุน ยี่สิบสองนัดเอานี้ดีกว่า work กว่า work กว่า work กว่าร้าน เช็คดูขอบขอบ เก็บมา กระสุนเรา เราพร้อม เราพร้อมทุกสถานการณ์ นะครับ โอเคจะเป็นต้องใช้ med kit ไหม มีคนอยู่ ตายไปมึงอ่ะ โดนเลื่อยเหรอโดนเลื่อยเหรอ อืมน่าสงสารว่ะ ตรงนี้มันอะไรอ่ะ โอเค easy ง่ายๆ เฮ้ยอะไรอ่ะ ครับระเบิดเหรอ ฮะอะไร เก็บอะไร ฮัลโหล งง งงงูสองสามตัว มึงโอ้ยระเบิด เดี๋ยวให้กูฉีดก่อนก็ไม่ได้เนอะมึงเนี่ย เฮ้ย ไปไหนต่อละทีนี้ ชักจะเริ่มงงแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเราเจอทางแล้วทางนี้เองตกใจหมดเลย ปืนของอะไร เอส เอ็ม จี สามสิบนัด เม็ดคีดอีกหนึ่ง โอ้โหต้องมาเปลี่ยนกระสุนของมึงเนี่ยนะ พอดีเลยอะ พอดีมึงแหละ กระสุนเยอะมากเยอะดี อ๋ออยู่นี่ กระสุนเยอะอยู่กระสุนเยอะอยู่ เปิดประตูสิ ทีนี้ ไปยัง save เกม เฮ้ยมีของโอ้ยของดีมากอืม med kit แสดงว่ามันต้องมีประเด็นสักยงสักอย่างเก็บมาห้าสิบนัด นะครับแต่ท่านผู้ชมครับขอจบคลิป <laughs> ไม่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ คลิปที่ห้านะครับแล้วขอขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ